Autumn.
ผมบอกแล้ว
ที่น้องบอสพูดอย่างนี้นะครับผม
ผมบอกแล้ว
ผมใช้เวลาหนึ่งปีในการฝึกคือเราให้ประโยคนี้บอสไปปีหนึ่ง
ใช่
นะครับตอนนี้บอสพูดได้แล้วนะฮะ
พูดได้แล้วเรียบร้อย
ใช่แล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับบอสอีกครั้งนะครับ เห็นเลยทีมของผมออนทัพมีพัฒนาการที่ดีมาก
อ่า ครับผม
ค่ะ
มากๆครับต้องบอกว่าเมื่อกี้นี้เห็นเขาบอกว่าหน้าตาดีแบบน่าค้นหา
ๆอ่า
ทีมผมไม่ต้องค้นหาหน้าตาดีฟ้องอยู่แล้วกับหน้าตาอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งขอโทษเขาเชิญรุ่นแปดขึ้นมานะครับของเราซุปเปอร์สตาร์ชาติดงานนะครับขอโทษ ติดงานแฟนติดงานนะครับผมเท่านี้แหละที่เห็นอยู่หัวหน้าทีมว่างงานนะครับจ้างได้ครับผมขอบคุณมาก
เออนะคะเอาเป็นว่าคุยกันพอหอมปากหอมคอนะคะกับหัวหน้าทีมทั้งหมดสี่ทีมนะคะแต่ว่าที่จริงเราอยากจะเรียกน้ำย่อยกันสักนิดหนึ่งนะ
อ่า เออ
อืม
คะสำหรับโชว์
อ่าก็คืออาจจะเห็นว่ามันมีบล็อกกันอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าท้ายของคอนเสิร์ตอาจจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเราก็มีตัวแทนแต่ละทีม
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือหัวหน้าทีมนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
นะครับมีโชว์พิเศษพิเศษเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่นี่นะครับพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยนะครับเอาเดี๋ยวตอนนี้ให้เขาเตรียมพร้อมกันเลยไหม
ได้
นะครับทั้งสี่คนนะ อ่า มาเก็บตัวเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะเดินออกมาใหม่นะฮะไม่ต้องห่วงนะครับไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนไกลไม่ได้ไปไหนนานนะครับเอาละ นี่เราก็ต้องเคลียร์พื้นที่กันหน่อย
ค่ะเคลียร์พื้นที่นิดหน่อยนะคะ
ครับ อ่าพวกคุณนะครับ
ก็เฮฮาครื้นเครงกันไปค่ะ
คือ พวกคุณทุกคนคือกำลังสำคัญที่จะทำให้ภาพวันนี้สวยงามนะครับ
ค่ะ
เอานะครับเอาละ
ยกมือยกมือแล้วโบกมือให้เต็มที่กันไปเลยนะคะ
งั้นตอนนี้ ถึงเวลาแล้วนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับโชว์พิเศษจากหัวหน้าทีมทั้งสี่ทีมด้วยครับ
คนแรกครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเอง ขอเสียงกรี๊ดแฟน เอ เอฟ หน่อยแล้ว สุดยอดมาก เป็นคนสำคัญนะครับผม รู้ไหมว่าเธอเท่านั้นที่สำคัญกับฉันไม่ต้องพูดแต่ฉันจะทำให้เธอ เธอจะเห็นกัน คนคนนี้อยากได้อยู่เคียงข้างกันบอกเลยสูงสูง จะอยู่ดูแล เธอ เธอจะมีฉันคอยห่วงใยอยู่ทุกวันรู้ไหม ว่าเธอคือคนสำคัญ ในหัวใจอยากอยู่ดูแล เธอไม่ทำเพื่อเธอไปเรื่องใดไม่เอาอะไรแล้วรู้ ไหม ไม่มีวันไหนฉันไม่รักเธอ ก็เพราะเธอคือคนสำคัญของใจ Summer Summer ขอเสียง summer หน่อยเร็ว